สวัสดีครับ วันนี้ผมไพศาลนะครับ กับช่องริมหน้าต่างนะ ก็เป็นกฎหมายน่ารู้เหมือนเดิมนะครับ อยู่ในบทความที่มาจากของเว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ก็เป็นตอนที่ 409 นะครับ ตอนนี้ ใช้มือถือขณะขับรถนะครับ ฝ่าฝืนถูกปรับนะครับ ก็มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ ปี 2566 นี้นะครับ เพราะว่าเขาเผยแพร่เมื่อวันที่ 12 มกรานะครับ ปี 2566 นี้นะครับ ว่าโทษมันไปถึงไหนแล้วนะ ก็คือพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับ ปีพุทธศักราช 2522 นะครับ และที่กำหนดเพิ่มเติมนะครับ มาตรา 43 วงเล็บ 9 นะครับ กำหนดห้ามมิให้ผู้ที่ขับขี่รถในขณะใช้เครื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ เว้นแต่ ให้ผู้ที่ขับขี่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถได้ตามหลัก ข้อปฏิบัติดังนี้นะครับ ก็คือวิธีการดังนี้นะ 1. อุปกรณ์เชื่อมต่อแบบไร้สาย อุปกรณ์เสริมสำหรับการสนทนานะครับ หรือ ระบบกระจายเสียงจากเครื่องโทรศัพท์ โดยผู้ขับขี่ไม่ต้องถือหรือจับโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ 2นะครับ ใช้อุปกรณ์เสริมพิเศษสำหรับยึดหรือติดโทรศัพท์เคลื่อนที่ไว้กับส่วนหน้าของตัวรถทุกครั้งก่อนการขับรถนะครับ ทั้งนี้ต้องไม่บดบัง ทัศนวิสัยหรือเสียความสามารถในการขับรถนะครับ กรณีผู้ที่ขับขี่มีความจำเป็นต้องถือจับหรือสัมผัสโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อใช้งานโดยประการใดๆ ให้ผู้ขับขี่หยุดหรือจอดรถในสถานที่สำหรับจอดรถอย่างปลอดภัยก่อนใช้มือถือเคลื่อนที่ดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็น2อย่างที่เขา อธิบายมานะครับ โดยผู้ใดที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 400 ถึง 1,000 บาทนะครับ ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปีพุทธศักราช 2522 นะครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 157 นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น บทความที่เผยแพร่เมื่อ วันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ ยัง มีการบอกว่า 2 ข้อนะครับ ทวนอีกครั้งก็คือ ใช้แบบ หูฟังแบบบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มือถือเนี่ยก็ยึดบนแท่นนะครับ เปิดลำโพงก็คุยได้ มือถือก็ยึดบนแท่นยึดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ คือห้ามไม่ให้ จับยกมันมาแนบหูคุยนั่นนะครับ นี่ก็ เป็น กฎหมายนะครับที่เพิ่ง เผยแพร่ในบทความนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ขับรถก็ระมัดระวังนะครับ ขอบคุณครับ